สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะกลับมาพบกับตุ๋ยไทยสะใภ้ Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยจะมาตอบคำถามที่ พี่พี่ๆหลายคนที่อยากรู้เกี่ยวกับ การสอบทำใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ พี่เขาถามมาทางไลน์นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สงสัยอะไรก็ ถามมาได้นะคะในคลิปเก่าๆตุ๋ยก็เคยให้ ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ ถามใน YouTube มาได้ มาได้นะคะเดี๋ยวตุ๋ยจะ ตอบคำถามให้นะคะ พอดีวัน ในคลิปก่อนๆตุ๋ยก็ทำ เกี่ยวกับการ เข้าโรงเรียนสอนขับรถที่ญี่ปุ่นนะคะพอดีช่วงนี้ลูกสาวก็เรียนอยู่พอดีนะคะ ก็ ทำไมที่ญี่ปุ่นมีอุบัติเหตุบนท้องท้องถนน เมื่อเทียบกับประเทศหลายๆประเทศนะคะมีน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการ เรียนที่เข้มงวดมากเลยนะคะ สำหรับ คนญี่ปุ่นทุกคนนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าคนญี่ปุ่นทุกคนที่จะขับรถบนท้องถนน ต้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนสอนขับรถ ของญี่ปุ่นก่อนนะคะคือในแต่ละอำเภอก็จะมีโรงเรียนสอนขับรถนะคะเราก็ ไปสมัครเรียนนะคะ ก็จะเขาจะกำหนดชั่วโมงเรียนให้เลยนะคะ เรียนจนจบ ทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้เวลาสามสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะก็จะแบ่งออกเป็น เรียนเกี่ยวกับ ทฤษฎีนะคะทฤษฎีก็คือเรียนเกี่ยวกับกฎจราจรต่างๆนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสิบชั่วโมงนะคะแล้วก็ เรียนขับรถ เรียนขับรถในโรงเรียนนะคะในบริเวณโรงเรียนที่ ก็จะเหมือนเขาจะทำสนามสนามสำหรับขับรถเหมือนกับ เราขับรถจริงข้างนอกนะคะเขาก็จะมี จำลองสี่แยกแล้วก็จะมีข้ามทางรถไฟมีทุกอย่างเหมือนกับข้างนอกเลยนะคะอยู่ในโรงเรียน ก็จะเรียนขับอยู่สิบสองชั่วโมงนะคะเมื่อครบสิบสองชั่วโมงแล้วก็จะมีสอบนะคะสอบเขาเรียกว่าสอบ ใบขับขี่ชั่วคราวนะคะ สอบใบขับขี่ชั่วคราวในโรงเรียนเพื่อ เพื่อที่จะ ออกไป หัดขับรถข้างนอกนะคะหมายถึงว่าครูจะพานักเรียน ขับรถบนท้องถนนจริงก็คือออกออกนอกบริเวณโรงเรียนนะคะก็คือขับ ขับบนถนน ทั่วไปที่รถเขาวิ่งกันนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงนะคะ สิบเก้า ชั่วโมง ก็จะรวมทั้งหมดก็เป็น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ สิบเก้า ชั่วโมงนี้เขาก็จะรวม สอนขับรถขึ้นทางด่วนด้วยนะคะ สำหรับ คนที่กำลังเรียน เรียนขับรถอยู่ในโรงเรียนสอนขับรถนะคะ จะไม่มีสิทธิ์ขับรถ จริงได้นะคะ หมายถึงว่าขับรถในบ้านได้นะคะ คืออย่าง อย่างครอบครัวตุ๋ยเนี่ยก็มีรถนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกสาว อยู่ในช่วงที่เรียนขับรถในโรงเรียนไม่สามารถขับรถในบ้านได้นะคะ รถของที่บ้านเนี่ยไม่สามารถขับได้เลยนะคะ จนกว่าจะ จะสอบผ่านนะคะ เมื่อ เมื่อเรียนขับรถข้างนอกครบ สิบเก้า ชั่วโมงแล้วในโรงเรียนเขาก็จะมี สอบนะคะ สอบว่า ว่าเด็ก ผ่านเกณฑ์ไหม มีความสามารถในการขับรถไหมนะคะ คือถ้าสอบในโรงเรียนผ่านหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ เมื่อสอบผ่านจากโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็เอาใบที่เราผ่านการเรียนขับรถในโรงเรียนนี้นะคะ ไปที่ขนส่ง แล้วก็ไปสอบใบขับขี่นะคะ ก็คือสอบแต่ทฤษฎีนะคะ ก็คือสอบเอาใบขับขี่ไม่ต้องสอบปฏิบัตินะคะ เพราะว่า ปฏิบัติเนี่ยเราเรียนในโรงเรียนหมดแล้วนะคะ ทางโรงเรียนจะสอนให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งเข้มงวดมากเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ผ่านตามที่โรงเรียนกำหนด ก็คือต้องเรียนซ้ำอีกนะคะ ก็คือหมายถึงว่าต้องเสียเงินเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าในคอร์สหนึ่งสำ สำหรับ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงที่ลูกสาวเรียนนี่นะคะ ก็คิดเป็นเงินเยนก็ประมาณ สามแสน เยนนะคะ สามแสน เยนตอนนี้เรท คิดคร่าวๆนะคะ เรท ร้อยเยน สามสิบ บาทก็ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ผ่านนะคะ พอไปสอบใบขับขี่ที่ขนส่งได้ใบขับขี่มาแล้วนะคะ ตุ๋ยจะยกตัวอย่าง ลูกสาวนะคะ ก็สมมุติว่าลูกสาวสอบ ใบขับขี่ผ่านแล้วนะคะ จากขนส่ง ก็จะ สามารถขับรถของที่บ้านได้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ ติดในรถว่า เพิ่งได้รับใบขับขี่มานะคะ ก็หมายถึงว่าเด็กใหม่นะคะ มือใหม่หัดขับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแปะไว้ ถ้าไม่แปะนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ ที่บ้านตอนนี้นะคะ รถยนต์ที่ใช้ขับอยู่ตอนนี้ก็มีตุ๋ยกับสามีนะคะ ขับได้แค่สองคนนะคะ ถ้าเกิดลูกสาวจะขับด้วย ก็ต้องไปเปลี่ยน ประกันใหม่นะคะ ตอนนี้ประกันก็มีตุ๋ยกับสามีสองคนนะคะ ถ้าลูกจะขับด้วยก็ต้องไปเพิ่มชื่อลูกเข้าด้วยนะคะ ก็ ที่ญี่ปุ่นเข้มงวดนะคะ แล้วก็อย่างสมมุติว่าเราไปสอบใบขับขี่มาแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่แว่นตา ข้างหลังใบขับขี่นะคะ ที่ขนส่งเขาจะเขียนให้เลยว่าใส่แว่นตา แต่ถ้าเกิดว่าคุณถูกจับ คุณถูกจับแล้ว แต่คุณไม่ได้ใส่ ถ้าคุณถูกจับหมายถึงว่าเกิดอุบัติเหตุ แล้วช่วงที่เกิดอุบัติเหตุคุณไม่ได้ใส่แว่นตา แต่ในใบ ใบขับขี่ข้างหลังคุณเขียนว่าใส่แว่นตา คุณก็ต้องโดนข้อหาด้วยนะคะ คือเขาเข้มงวดมากเลยนะคะ ถ้าคุณใส่คอนแทคเลนส์ก็ให้ระบุข้างหลังใบขับขี่เลยนะคะ ว่าใส่คอนแทคเลนส์หรือแว่นตานะคะ เพราะของตุ๋ยนี่ก็เมื่อก่อนก็ตุ๋ยก็ใส่แว่น พอตอนนี้ก็สายตาก็กลายเป็นจากสั้นกลายเป็นยาวนะคะ ก็เลยต้องไปที่สถานีตำรวจนะคะ ไปแจ้งว่าเราไม่ได้ใส่แว่นแล้วนะคะ เขาก็จะลบออกให้นะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาเข้มงวดมากเลยนะคะ เพราะเหตุนี้เองนะคะ อุบัติเหตุถึงเกิดขึ้นน้อยค่อนข้างน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจบสถาบันเดียวกันเรียนแบบเดียวกันนะคะ ใช้กฎหมายอันเดียวกันก็คือเรียนเหมือนกัน การที่จะผิดกฎจราจรเนี่ยน้อยมากนะคะ แล้วก็บนท้องถนนก็จะมีคนขับรถหัวร้อนปาดไปปาดมานี่ก็คือโดนจับทันทีเลยนะคะ คือถ้าออกทีวีหรือว่าตอนนี้เขามีกล้องวงจรปิดนะคะ เขาจะเอากล้องส่งให้ตำรวจก็เดี๋ยวก็โดนใบเรียกนะคะ ให้มาพบตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พี่ๆหลายคนบอกว่าที่ญี่ปุ่นเขาเข้มงวดขนาดนี้ก็ยังเกิดอุบัติเหตุแล้วบ้านเราก็คือไม่ต้องมีโรงเรียน คือไม่ต้องไปเรียนสอนขับรถ ไม่ต้องไปเรียนเรียนขับรถที่โรงเรียนก็สามารถสอบใบขับขี่ได้ อันนี้นะคะ ตุ๋ยว่าที่ญี่ปุ่นน่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะคะ เพราะว่าสมัยตุ๋ยนะคะ เนี่ยสมัยตุ๋ยเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด ไม่มีโรงเรียนสอนขับรถ ก็จะมีคุณน้าสอนให้นะคะ สอนขับ ก็จะมีคนที่ขับเป็นก็สอนให้ แล้วก็ก็ไปที่ขนส่งเลย แล้วก็ไปขับเดินหน้าถอยหลังได้ แค่นี้ก็สอบข้อเขียนผ่านก็ปฏิบัติก็ผ่านก็ได้ใบขับขี่แล้วง่ายๆนะคะ แล้วอย่างดังตุ๋ยนะคะ คือตอนนี้ตุ๋ยมีใบขับขี่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาเข้มงวดมากเลยนะคะ เขาจะสำหรับคน ภรรยา คนต่างชาติที่แต่งงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าขับรถในญี่ปุ่นให้เอาใบ ใบขับขี่สากลนะคะ แล้วก็ มาเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นนะคะ การเปลี่ยน ก็ค่อนข้างยากนะคะ ก็มีสอบปฏิบัติแล้วก็สอบข้อเขียนด้วยนะคะ สมัยก่อนที่ตุ๋ยสอบใบขับขี่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ ข้อเขียนเนี่ยไม่ยากนะคะ แต่ว่าปฏิบัติยากมากเลยนะคะ คือต้อง เอ่อสอบขับรถ กับกับกับครูผู้ผู้สอบอีกหนึ่งคนนะคะ ก็เขาจะนั่งไปด้วยแล้วให้เราขับ แล้วก็ ถ้าเขาบอกว่า จะเลี้ยวซ้ายต้องเปิดไฟเลี้ยว กี่เมตรก่อนที่จะเลี้ยวนะคะ แล้วก็การที่จะแซงต้องเกิดเปิดไฟเลี้ยวกี่วินาทีแล้วค่อยแซงอย่างนี้นะคะ ก็ยากมากนะคะ ในสมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีนะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ ขนาด ตุ๋ยว่าตุ๋ยก็อืมโอเคแล้วนะคะ แต่ว่าสอบสามครั้งนะคะ ถึงจะผ่านถึงจะได้ใบขับขี่ แล้วก็ สำหรับตุ๋ยเนี่ยสามครั้งเนี่ยถือว่าน้อยมากแล้วนะคะ ในสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยคนฟิลิปปินส์แล้วก็คนจีน คนไทย ที่ทำสถิติไว้นะคะ ที่ที่สอบผ่านเร็วที่สุดก็คือ เจ็ด ครั้งนะคะ สูงสุดเนี่ย ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้งก็ยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ผ่านก็มีนะคะ เยอะ เพราะว่า คนญี่ปุ่นเขาเข้มงวดกับต่างชาติมาก เพราะเขารู้ว่าประเทศเรา ไม่มีโรงเรียนสอน เอ่อขับรถ ที่เข้มงวดเหมือนญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้มงวดกับเรา เพราะว่ากลัวเราขับรถข้างนอกแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันจะมีปัญหากับ คนญี่ปุ่น แล้วก็ถ้าเกิดต่างชาติขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ มีหลายคนนะคะ คนไทยก็เคยมีข่าวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ คนต่างชาติฟิลิปปินส์แถวเอเชียเรานี่แหละค่ะ ฟิลิปปินส์เวียดนาม ที่คนจีนนะคะ ที่ขับรถโดยไม่มีใบขับขี่นะคะ เพราะว่ามัน มันสอบยากค่ะ ก็บางคนก็แอบขับ พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ หนักเลยนะคะ ประกันก็ไม่มี ติดคุกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาเข้มงวดมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เรามาเที่ยวญี่ปุ่น เราเช่ารถแล้วก็ขับเที่ยวเองเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็น ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันกฎหมายเขากับเราไม่เหมือนกันนะคะ ก็มาเล่าแล้วก็มาตอบคำถามให้พี่ๆที่ถามมานะคะ ที่อยากรู้เกี่ยวกับ การสอบใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะ ตุ๋ยจะพาไปชม ดอกไม้นะคะ ดอก เรียกว่าดอกจำปาป่าหรือเปล่าคะ ที่ แมกโนเลีย นะคะ ดอกกำลังบานเลยนะคะ ตอนนี้ ที่บ้านตุ๋ยก็บานทุกปีนะคะ แต่ว่าที่บ้านจะบานช้านิดนึง แต่ว่าในสวนเนี่ย จะบานสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตุ๋ยจะพาไปดูแล้วก็ดูดอกไม้ ตอนนี้ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็เข้า อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะ ก็เข้าฤดูใบไม้ผลิ ก็จะมีดอกไม้เริ่มบาน เยอะแยะเลยนะคะ ไปดูดอกไม้ที่บานในรอบๆบ้านตุ๋ยก่อนนะคะ แล้วก็ ไปชมดอกไม้ในสวนนะคะ คือทุกปีต้นในสวนสาธารณะของหมู่บ้านเนี่ย เขาจะบานบานเร็วแล้วก็สวยนะคะ บานทั้งต้นเลยนะคะ เวลาเขาบานเนี่ย ใบเขาจะยังไม่ขึ้นมานะคะ ดอกจะบานก่อน พอดอกร่วงปุ๊บใบค่อยขึ้นนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มี เมื่อปีที่แล้วนะคะ <laughs> ที่ ที่ตุ๋ย ให้เพื่อนๆดูงานอดิเรกของตุ๋ยนะคะ ก็จะมีงานปักผ้าแบบสามมิตินะคะ พอดีว่าปักเสร็จแล้ว แต่ว่าตุ๋ยก็ยังไม่มีโอกาสให้เพื่อนๆได้ชมกันทาง YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆชมเลยนะคะ ว่าปักเสร็จแล้วนะคะ จะก็ออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ว่า ยังมีปักต่ออีกสองชุดนะคะ ก็ยังไม่เสร็จยังไม่เริ่มปักเลยนะคะ แต่ว่า ชุดแรกเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ สะท้อนแสงหรือเปล่าคะ ก็จะ ปักออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ เพราะ เพราะว่าผ้าข้างในมันค่อนข้างจะ ย่นนิดๆนะคะ ตรงช่วงนี้เดี๋ยวต้องเอาไปรีดแล้วค่อยเอามาใส่ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้มัน balance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ปักทีละนิดละนิดใช้เวลาแบบ เร็วมากเลยนะคะ หนึ่งปี <laughs> พูดเล่นค่ะ หนึ่งปีจริงๆค่ะ ว่างแล้วค่อยทำ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดแล้วก็ ว่างค่อยทำนะคะ เพราะว่าตุ๋ยก็ทำงานประจำด้วย ก็ไม่ค่อยจะมีเวลานอกจากวันหยุด วันหยุดก็ทำความสะอาดบ้าน เสร็จแล้วก็ลงสวน ขึ้นมาก็ไม่ค่อยมีเวลาปักแล้วนะคะ นอกจากวันไหนที่ตั้งใจปักจริงๆอย่างเงี้ย ค่อยๆมานั่งปักนะคะ เดี๋ยวไปชมดอกไม้กันเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมดอกแมกโนเลียกันเลยนะคะ ดอกแมกโนเลียนะคะ หรือว่า ดอกจำปาป่านะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโมคุเรนนะคะ ก็จะมีต้นเดียวอยู่ในสวนของหมู่บ้านนะคะ สวนสาธารณะ เขาก็จะบานฤดูนี้นะคะ สีขาว มีหลายสีนะคะ มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเหลือง นะคะ ที่บ้านตุ๋ยก็จะมี สีม่วงอมชมพู สีคล้ายๆกับ กลีบดอกเขาจะมีสีสีสีม่วงอมชมพูกับสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีดอกเล็กสีขาว แล้วก็สีเหลือง สีชมพู เดี๋ยวถ้าบานแล้วเดี๋ยวตุ๋ยจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็นี่เป็นดอกไม้ที่บานในบ้านนะคะ นี่นะคะดอก แมกโนเลียนะคะ ที่เป็นสี ขาวกับชมพูอมม่วงนะคะ เดี๋ยวถ้าบานแล้วเดี๋ยวตุ๋ยจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดอกสีเหลืองๆเล็กๆที่บานอยู่ในบ้านตอนนี้นะคะ ตุ๋ยจำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ แต่ว่ามีกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบ อืม ไม่รู้จะบอกว่าเหมือนดอกอะไรนะคะ แต่ว่าตุ๋ยก็ชอบกลิ่น แต่ใกล้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเดี๋ยวจามนะคะ จามแล้วก็น้ำมูกไหลนะคะ แล้วก็จะมี ดอกไม้ ที่เพิ่งจะเริ่มบานนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ยังบานไม่เยอะนะคะ กลีบดอกเขา เป็นช่อดอก เป็นช่อแล้วก็มีดอกเล็กๆๆๆๆเขาเรียกว่าเป็นพวงหรือเปล่าคะ สวยงามมากเลยนะคะ เวลาบาน ถ้าดอกร่วงแล้วใบถึงจะขึ้นนะคะ สวยไปอีกแบบนะคะ ที่บ้านนะคะ ถ้าดอกนี้ร่วงนะคะ แล้วก็จะมีดอก แมกโนเลียที่จะบาน แล้วก็จะมีกุหลาบนะคะ ที่อยู่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวถ้ากุหลาบบานแล้วเดี๋ยวตุ๋ยจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูดอกคริสต์มาสโรสนะคะ เป็นดอกที่ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ กลีบดอกเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ สีม่วง สีขาว แล้วก็สีชมพู อันนี้สี สีออกเหลืองๆ เหลืองอมเขียวนะคะ ดูกลีบดอกเขานะคะ คือดอกคริสต์มาสโรสนะคะ เป็นดอกไม้ที่ บานแล้วสวยมากเลยนะคะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเวลาเขาบานแล้วก็จะคว่ำดอกลงดินนะคะ ถ้าจะดูให้สวยงามต้องไปจับดอกขึ้นมานะคะ นี่สีขาว สีขาวก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ละพันธุ์กลีบดอกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ที่บ้านก็จะบานประมาณนี้นะคะ บานไม่พร้อมกันนะคะ ปีนี้ทุกปีจะบานพร้อมกันแล้วก็จะสวยมากเลยนะคะ ปีนี้เริ่มทยอยบานทีละต้นนะคะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆได้ชมกัน แล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นกุหลาบ กุหลาบตอนนี้กำลังแตกกิ่งเล็กๆออกมานะคะ แตกกิ่งแตกใบออกมาเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าก็คิดว่าน่าจะเริ่มบานแล้วนะคะ ต้องดูก่อนว่าปีนี้ฝนจะตกหนักไหมนะคะ ถ้าฝนตกหนักเนี่ยถ้าดอกออกบานเยอะก็จะเน่าเร็วนะคะ แล้วก็จะมีดอกซูมิเละหรือว่าดอกหน้าแมวนะคะ แล้วก็มีดอก อ่า พันจินะคะ ก็จะมีดอกใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ตุ๋ยก็มาจัดไว้ในบันไดบ้านนะคะ แล้วก็จะมีว่าน ว่านสี่ทิศที่ตุ๋ยฤดูหนาวตุ๋ยก็จะเอาเข้าบ้านหมดเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะเอาออกมาก็บานพอดีเลยนะคะ บานแบบสวยงามมากเลย แล้วก็จะมีดอกไม้เล็กๆนะคะ หลายๆหลากหลายสี ตุ๋ยก็มาประดับแต่งตรงบันไดนะคะ ก็ฤดูหนาว อากาศหนาวก็จะไม่ค่อยมีดอกไม้สวยๆนะคะ แต่พอดีช่วงนี้ดอกไม้เริ่มบานแล้วตุ๋ยก็เลยเอามาวางตรงบันไดให้มีสีสันหน่อยนะคะ ก็จะได้สดชื่นหน่อย ปีนี้ว่านสี่ทิศบานสวยมากเลยนะคะ ทุกปีเขาก็บานแค่สองช่อนี้นะคะ ปีนี้ก็คิดว่าจะมีสามไม่มีนะคะ มีแค่สองเหมือนเดิม สีสันเขาสวยงามมากเลยนะคะ สีสด ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ วางตรงบันไดแล้วก็ขึ้นบ้าน ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ บ้านตุ๋ยอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีรั้วนะคะ แต่ก็ปลูกดอกไม้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จอดรถนะคะ ในสวน ก็จะมีกุหลาบ แล้วก็มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จริงๆแล้วก็อยากปลูกเยอะๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเวลาได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่างานประจำก็ค่อนข้างยุ่งนะคะ ก็วันหยุดก็จะหาดอกไม้เล็กๆมาปลูกนะคะ ส่วนมากก็จะมีพันจิกับซูมิเละนะคะ ในสวนก็จะมีประมาณนี้นะคะ เอ่อ ในสวนนะคะ มันหญ้ายังไม่ขึ้นนะคะ ก็จะมีเหมือนกับหญ้าแห้งเหี่ยวนะคะ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าก็จะเริ่มเขียว สนามก็จะเริ่มเขียว เดี๋ยวก็จะต้องได้ตัดหญ้ากันอีกนะคะ แล้วก็มีดอก ดอกไม้ชนิดนี้ก็เหมือนกันนะคะ เวลาบานนะคะ ก็จะเป็นช่อแล้วก็มีดอกเล็กๆเป็นพวงนะคะ จะมีกลิ่นหอมมาก ดอกเล็กแต่กลิ่น กลิ่นกระจายเลยนะคะ กลิ่นไม่เล็กเลยนะคะ ก็ตอนนี้ดอกไม้ที่อยู่ในสวนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ